กันก่อนนะคะ เมื่อวานไปร่วมอัดรายการนะคะ เทปพิเศษทหารผ่านศึก ซึ่งจะ on air จริง ๆ วันที่ สาม กุมภาพันธ์วันอาทิตย์นี้นั่นเองนะคะ ก็เป็นเทปการกุศลค่ะ จะมีการเปิดรับโทรศัพท์ด้วยยังไงก็เอ่อทุกเป็นประจำทุกปีเนาะก็จะมีแบบว่าการขายดอกป๊อปปี้ช่วยทหารผ่านศึกพี่ๆที่อยู่แนวหน้าไม่ว่าจะเป็น สาม จังหวัดชายแดนภาคใต้แล้วก็ในหลายพื้นที่ด้วยนะคะยังไงก็ถึงแม้ว่าเราจะเป็นนักข่าวบันเทิง เป็นวงการบันเทิงแต่เราก็ส่งใจช่วยได้เนี่ยแหละค่ะทุกคนเลยค่ะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูภาพบรรยากาศไปฟังสัมภาษณ์รวมทั้ง สี่ คนนะคะ และมีสัมภาษณ์คู่โซ่ไอซ์นะคะไบรท์เนสรวมทั้งโซ่กับไบรท์ด้วยนะคะ เดี๋ยวเวลาจะไม่พอพูดเยอะไปค่ะ เดี๋ยวเราไปฟังสัมภาษณ์แล้วก็ปิดท้ายกับภาพบรรยากาศน้องร้องเพลงอยู่บำรุงนะคะ ของ เอ เอฟ เก้า ดูท่าทางน่ารักน่าชังของโซ่ของไบรท์แล้วแบบอื้อหือหาได้อีกนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่า อย่ารอช้าที่ไม่อยากพูดเยอะเพราะว่าเดี๋ยวจะได้ดูน้อยนะคะ ไปดูเลยค่ะ แล้วก็ต่อเบรกเคารพธงชาติเลยค่ะ พี่พี่อาจจะ bye bye ไปแล้วนะ เจอกันพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไม่มา เจอกันนะคะวันนี้มาร้องเพลงอยู่บำรุง ช่วยพี่ทหารด้วยรู้สึกไงบ้าง
ใช่ค่ะ วันนี้ก็ดีใจค่ะ มีโอกาสมางานเสียสละเพื่อผู้เสียสละค่ะ ก็รู้สึกดีใจที่เป็นส่วนหนึ่งในงานนี้ค่ะ
ค่ะแล้วก็ได้ร้องเพลงพร้อมกันด้วย
ใช่ครับผม
ค่ะเอ๊ะติดดอกอะไรกันคะที่หน้าอก
ดอกป๊อปปี้
ป๊อปปี้ แน่
นะคะก็ก็ทุกปีเนาะ
ใช่
ครับผม
ค่ะ
ค่ะรู้สึกไงบ้างคะที่เราจะได้แบบร่วมแบบขายดอกป๊อปปี้ด้วยไปช่วยพี่ทหารผ่านศึกอะไรเงี้ยค่ะ
ก็คือเราเป็นประชาชนทั่วๆไปใช่ไหมคะ ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีค่ะ ที่เราจะแสดงความรักความห่วงใยให้พี่ทหารเขาค่ะ ก็ร่วมช่วยกันขายดอกป๊อปปี้เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่ๆเขาค่ะ
ใช่ครับ
ซึ่งงานมีวันที่สามเนาะ
ครับก็จะมีอ่าพวกเราก็จะเหมือนเปิดมีกล่องรับบริจาคด้วยครับ ก็
ใช่ แล้วก็มีมารับโทรศัพท์ร่วมรับบริจาคใช่ค่ะ
สามารถ ใช่
โทรกันเข้ามาได้เรื่อยๆเลยนะคะ
ครับผม
ทำไมดูเรียบร้อยมากวันนี้
ปกติเป็นคนเรียบร้อยอยู่แล้วครับ
ได้
ครับผม
เอ่อได้มาร้องเพลงด้วยกันปกติได้ร้องด้วยกันบ่อยไหมคะ
ก็ไม่ค่อยนะครับ
ไม่ค่อยไม่ค่อย
ได้ร้อง
นี่อาจจะน่าจะเป็นงานแรกเลยเนาะ
น่าจะใช่
ใช่
ใช่
น่าจะใช่ค่ะที่มาร้องเพลง
ใช่
ค่ะ แล้วเป็นไงคะความพร้อมเพรียงวัยรุ่นเรา
ก็
ซ้อมมาอย่างดีครับสี่คนเป๊ะหมดครับอัดเมื่อกี้
ใช่ซ้อมมาหนักมากครับ
ค่ะ ซึ่งวันที่สามก็เดี๋ยวจะได้ดูกันเนาะภาพนี้
ใช่ค่ะ
ค่ะ ก็พร้อมกับรับบริจาคด้วย
ถูกต้อง
ถูกต้องครับผม
วันนี้จะบอกที่บ้านให้แบบโทรมาบริจาค
ให้โทรกันเข้ามาเยอะๆค่ะก็มาช่วยการบริจาคคนละนิดคนละหน่อยก็ยังดีค่ะ
ใช่
เพื่อช่วยพี่ๆทหาร
เพื่อ ทหารผ่านศึกครับ
ค่ะพูดถึงพี่ทหารบ้านได้ดูข่าวแล้วรู้สึกไงบ้างคะเขาแบบเหนื่อยเขาแบบต้องอยู่แบบแถวหน้าอะไรเงี้ยค่ะ
โอ้แดดก็ร้อนใช่ไหมคะ เราชุดชุดอะไรนะชุดประจำเขาน่ะคือชุดเขาเรียกว่าอะไรนะ
ชุดทหารนั่นแหละ
ชุดทหารของเขาอะ
คือ
ร้อนอีกค่ะ คือเราเขาต้อง
คืออยากบอกว่า
ใช่คือเขาป้องกันภัยให้พวกเราทุกคนก็ถือว่าเขาเป็นผู้เสียสละอย่างมากเลยค่ะ
อืม
แล้วเหมือนไบร์ทก็ผ่านการเรียนรอดอมา ก็รู้ว่าทหารฝึกยังไงอะไรอย่างนี้ ก็รู้โอ้ยเหนื่อยมากครับ แล้วพี่ๆเขายังแบบสามารถมาปกป้องพวกเราประเทศชาติได้อีกก็รู้สึกว่าพวกเขาเป็นเสียสละมากครับ
อืมค่ะ
ใช่ครับผม
บอกมีท่าเด็ดด้วย
นี่ไงครับ ทหารผ่านศึกครับ ทหารเขาเหนื่อยมากพี่เราก็
ค่ะอืม
เราไม่ได้ไปช่วยเขาแนวหน้าเราก็ต้องส่งกำลังใจส่งเงินอะไรไปให้เขาครับเพื่อสนับสนุน
ค่ะ อ่า ค่ะ
ป้องกันประเทศชาติครับผม
โอ้
พี่แจ็คเรา
เข้มแข็งยังเลยรู้สึก
ค่ะท้ายสุดถ้าพี่ทหารดูอยู่เนี่ยอยากจะบอกอะไรบ้างคะอ่ะเริ่มจากน้องเนส
ค่ะก็อยากจะขอบคุณพี่ๆทหารนะคะที่คอยดูแลประชาอ่าประเทศไทยแล้วก็ประชาชนชาวไทยมาตลอดนะคะแล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้พี่ๆทุกคนเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรงแล้วก็มีความสุขตลอดไปค่ะ
ค่ะก็ขอบคุณพี่ๆทหารทุกคนเหมือนกันนะคะ ที่ช่วยปกป้องดูแลประเทศชาติของเรา แล้วก็พวกเราทุกคนเลย ก็อยากจะอยากให้พี่ๆเนี่ยมีสุขภาพร่างกายแข็งแรง แล้วก็มีความสุขมากๆ ขอให้แบบว่า แบบปกป้องแล้วก็ดูแลพวกเราอย่างนี้ไปนานๆค่ะ
ครับก็ก็
ฝาแฝดมาคุณ
<laughs> ก็รู้สึกอยากขอบคุณครับที่เหมือนว่าพี่ๆทหารเนี่ย เหมือนเสียความเป็นส่วนตัวไปเพื่อว่ามา
เสียสละ
ปกใช่เสียสละเสียความเป็นส่วนตัวทั้งหลายทั้งหลายสิ่งเพื่อมาปกป้องประเทศชาติของเราแล้วก็ ดูแลประชาชนได้ทั่วถึงทั้งประเทศอย่างนี้ก็รู้สึกว่าอยากขอขอบคุณมากๆครับขออวยพรให้
ค่ะ
อ่าทหารทุกๆท่านนะครับมีความสุขแล้วก็สุขภาพร่างกายแข็งแรงครับผม
ค่ะโอ้
ครับก็ขอ
เชิญชวนก็ได้วันที่สามกุมภาคนจะได้เจอดอกป๊อปปี้ก็ซื้อกันอะไรเงี้ยค่ะอืม
ครับวันที่สามกุมภาพันธ์นี้นะครับก็นี่มีดอกป๊อปปี้ขายครับยังไงก็ช่วยซื้อจะได้เอาเงินไปสนับสนุนพวกพี่ทหารนะครับแล้วก็
ติดตามดูเทปพิเศษนี้ด้วยเนาะ
ครับผม
ทางช่องห้าตอนสี่ทุ่ม
สี่ทุ่ม
ค่ะสี่ทุ่มถึงเที่ยงคืนเลยค่ะ
ที่คือ
เที่ยงคืน
เลยค่ะ
เลยค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ครับขอบคุณ
สี่ทุ่มเท่าไหร่นะคะสี่ทุ่มสิบห้า ค่ะตัวเองอินเสิร์ตให้เขาหน่อย
จะตายจะปล่อยให้เธอต้องตัวร้อนให้อยู่ร้อนได้นอนคนเดียวได้ยังไง มันหนาวขนาดนั้นจะดีแค่ไหนถ้ามีฉัน ที่มันเตรียมที่ห่างไกล
ถ้าเผื่อเธอร้อนก็บอกฉันถ้าเผื่อเธอหนาวก็บอกกันถ้ามันจะหนาวเธออยากจะแข็งไม่เป็นไร มีเธอได้ยินและรับฟังจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมโดนไหลได้ไหมยอมตายฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอเริ่มพักรักเธอ ไปกับฉัน
ฉันเพื่อรุงพลังนั้นไหม รังเกียจฉันไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บ ใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
จิบยาให้ครบแล้วใช่ไหมอย่าลืมดื่มน้ำที่วางไว้เธอจำได้ไหมว่าเธอเคยทำเมื่อวันวาน เมื่อวันที่ฉันไม่มีใครจะมีเธอนั้นไม่ไปไหนตื่นมาก็เห็นว่ามีมือเธอจับเอาไว้ โอบความอ่อนล้าไว้กับฉันปล่อยความอ้างว้างไว้ตรงนั้นปล่อยใจให้ฉันได้ดูแลเธอทั้งหัวใจ เมื่อเธอได้ฟื้นคืนจากฝันเมื่อเธอได้แข็งในแรงนั้นเมื่อเธอจะรู้ว่ามีบางคนกอดเธอไว้ ฉันจะกอดเธอไว้
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสักคนได้ไหมให้เธอนั้นพักหลับเพลินไปกับฉัน
พอฉันเพื่อรู้เพื่อเรานั้นไหมรังเกียจใช่ไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
ร้องก็บอกกันถ้าเธอหนาวก็บอกฉันถ้าหากจะนั้นก็อยากจะแพ้ไม่เป็นไร ให้เธอได้ยิ้มและหลับฝันจับมือเธอไว้ข้างกายฉันให้เธอได้รู้มีคนคนหนึ่งไม่ไปไหน ฉันยังไม่ไปไหน
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมนอนหลับได้ไหมนอนตักใช่ไหมฉันอยากให้พักสักหน่อยได้ไหมให้เธอได้พักหลับ ไปกับฉัน
ขอฉันเพื่อรู้เรื่องราวนั้นไหม รังเกียจใช่ไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี ที่กลับมาจากฝันดี
ได้ไหม รังเกียจใช่ไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี เพิ่งกลับมาจากฝันดี
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ เสียที
ก็มีแต่เธอที่แสนดี ที่อยู่กับเธออย่าง ไม่ไปไหน ถอดชุดพรุงพรังได้ไหม รังเกียจใช่ไหมนวดไหลได้ไหมไม่เจ็บใช่ไหมหายเหนื่อยใช่ไหมที่ป่วยก็คงหายดี ก็หายดี ที่เหนื่อยก็คงหายดี หายดี กลับมาจากฝันดี